นี้ก่อนวางก่อน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำ <coughs> เมนูหนึ่งเมนูกันวันนี้นะครับ ก็คือผัดเปรี้ยวหวานไก่ หมูกรอบนะครับนี่ลูกค้าสั่งผัดเปรี้ยวหวานหมูกรอบนะครับ ผักของเราก็มีอันนี้เลย แตงกวานะครับ แครอท แล้วก็หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศนะลูกเล็ก แล้วก็ปาปริก้าพริกหยวกนะครับสีแดงแล้วก็สีเขียว รวมไปถึงกับสับปะรดนะครับ อันนี้ก็เป็น ผักที่เราใช้ในการทำผัดเปรี้ยวหวานนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ
ครับ เปรี้ยวหวานนะครับ
เอาเดี๋ยวก่อนสิอธิบายมา
ก็มีแค่
<laughs> อันนี้ผักเปรี้ยวหวานของเรานะครับเพื่อนๆ
ผัดเปรี้ยวหวาน
เราจะเอาลงไปผัดในกระทะเลยนะ
ครับ
กับน้ำมันร้อนๆนะครับ
น้ำมันร้อนๆครับ
เอาใส่ลงไปในกระทะเลย
เราเลียนิดหน่อยนะครับอย่า
นะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้ผักสุก
ครับ
นะ
คั่วน้ำมันให้มันหอมนะครับ
อันนี้เราใช้วิธีผัดให้น้ำมัน ให้ผักมันสุกนะ
มันหอม ครับ แล้วก็ใส่น้ำซอสครับ
ผัดลงไปสักพักนะครับแล้วเราก็ใส่น้ำซอส
ครับ น้ำซอสครับน้ำซอสก็มีมะเขือเทศ
น้ำซอสของเชฟเขามีมะเขือเทศแล้วก็อะไรอีกน้ำซอสเรา
ครับ ครับมี น้ำส้มครับน้ำตาลครับ
น้ำส้มน้ำตาลนะครับ ง่ายๆนะทุกคน
แล้วก็เกลือครับผมอือฮึ
เกลือลงไปด้วยนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ตัดความหวาน
ครับ อันนี้มะเขือเทศนี่คือครับช็อปครับ
มะเขือเทศเราใช้เป็นซอสมะเขือเทศนะครับ
ครับ
ที่มันเป็นแบบมีเนื้อ
ครับมีเนื้อครับ
ละเอียดละเอียดนะครับ จะเป็นเนื้อมะเขือเทศปั่นนะครับ
นี่ ครับ
ทุกคน แล้วก็ตักใส่ลงไป
แล้วก็ใส่ครับใส่ลงไป
นะครับ อันนี้น้ำซอสเราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยครับ
เราใส่ทั้งน้ำตาลเกลือลงไปแล้วก็น้ำส้มสายชูนะ
เกลือครับ ส้มสายชูครับแล้วก็สับปะรด ปั่นนิดหน่อยครับผม
เราใส่เนื้อสับปะรดปั่นลงไปด้วยนิดหน่อยเพื่อจะได้มี
ครับให้มันสวย
รสชาติยิ่งขึ้นนะครับจะได้ข้น
ครับขึ้นอย่าไม่ต้องใส่แป้ง เราของเราไม่ใส่แป้งนะครับ ทำด้วยไม่ต้องใส่แป้งนะครับ โอเคครับเครติก
เรียบร้อยนะผัดเปรี้ยวหวานของเรา
ไม่ใส่นี่เหรอ
เอาหมูกรอบล่ะ
แล้วก็โยนหมูกรอบครับ
แล้วเราก็ใส่หมูกรอบลงไปนะเพื่อนๆเป็นผัดเปรี้ยวหวานหมูกรอบ
พอหมูกรอบแล้วครับ ครับ
เมื่อกี้เราลืม
ไม่ลืมครับ
เราใส่ทีหลังนะครับหมูกรอบเราใส่ทีหลังนะครับ
ใส่ทีหลัง
ผัดให้ผัดมันสุกแป๊บนึง
ครับ ข้าวแบบนี้ดีมากเลยนะ
เดี๋ยวยังไม่มีข้าวโอเค นี่แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนผัดเปรี้ยวหวานของเรานะครับของทางร้านเพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะครับสูตรนี้
ครับเพื่อน ครับ
รสชาติจะออกเป็นเปรี้ยวหวานนำนะครับ
ครับ
ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานสองรสชาติเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วผัดเปรี้ยวหวานง่ายๆนะทุกคน